สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะกลับมาที่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยของเรานะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆมาอ่านหนังสือภาษาพาทีบทที่หกโรงเรียนลูกช้างนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านกันหนึ่งหน้านะคะ ทบทวนกันหน้าหกสิบค่ะ เด็กๆเปิดมาที่หน้าหกสิบเลยนะคะค่ะกิจกรรมนะคะชวนทำชวนคิดอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะก็จะมาดูกันนะคะว่าช้างและไก่กินอะไรจำได้ใช่ไหมคะคราวที่แล้วเราอ่านไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแยกกันว่าอาหารที่อยู่ตรงด้านล่างตรงนี้เป็นอาหารของช้างหรือไก่นะคะทบทวนกันนะคะคำว่ากล้วยนะคะอ้อยมะม่วงมะขามข้าวไข่สับปะรดงาข้าวเปลือกผักรำหนอนอ่ะเด็กๆคิดว่ากล้วยเป็นอาหารของช้างหรือไก่คะลองตอบสิคะอ้อยเป็นอาหารของใครคะมะม่วงมะขามข้าวไข่สับปะรดงาข้าวเปลือกผักรำและก็หนอนนะคะอ่าต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการบ้านกันนะคะแบบฝึกทักษะภาษาหน้าแปดสิบแปดนะคะเด็กๆเปิดมาจะมาเจอข้อหกนะคะเดี๋ยวมาดูคำชี้แจงกันซิว่าเขาให้เราทำอะไรวันนี้อ่านเรื่องโรงเรียนลูกช้างนะคะอ่าแล้วก็ไปอ่านทบทวนกันมาแล้วแล้วเขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมหน้าข้อความที่ถูกต้องเขียนกากบาทในช่องสี่เหลี่ยมหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องนะคะอ่ะเด็กๆดูนะคะว่าเดี๋ยวคุณครูจะอ่านตรงนี้ให้ฟังถ้าอันไหนถูกต้องเราก็จะทำเครื่องหมายถูกค่ะถ้าข้อความไหนผิดไม่ใช่เหมือนที่เราเคยอ่านมาเลยเราก็จะกากบาทในช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะมาดูข้อแรกนะคะลูกช้างหลายเชือกไปโรงเรียนอันนี้จริงไหมคะอ่าถ้าเป็นข้อความที่ถูกต้องเราก็ทำเครื่องหมายถูกลงไปแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อสอง โรงเรียนอยู่หน้าหมู่บ้าน ใช่ไหมคะเด็กๆ โรงเรียนอยู่หน้าใช่ไหมคะ ถ้าใช่แล้วขีดเครื่องหมายถูก ถ้าไม่ใช่ยังไงคะ ก็กากบาทแบบนี้นะคะ ส่วนข้อสาม พ่อของภูผาเป็นครูใหญ่ใช่ไหมคะ ถ้าใช่ขีดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ ถ้าไม่ใช่กากบาท ต่อไปนะคะ ใบโบกใช้งาจับหางช้าง ใช่ไหมคะ ใบโบกใช้งา จับหางช้าง ถ้าใช่เครื่องหมายถูก ถ้าไม่ใช่กากบาท ต่อไปนะคะ ลูกช้างได้กินกล้วยและอ้อยเป็นกำลังใจ ถูกหรือผิดคะ อ่า ใส่ไปเลยนะคะ ข้อต่อไปข้อสุดท้าย ลูกช้างมีควานช้างคอยฝึก ถูกหรือผิดคะ เด็กๆใส่ไปให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปหน้า แปดสิบเก้า ดูแผนภาพแล้วเขียนคำในช่องว่าง ให้ตรงกับภาพ วาดภาพและเขียนคำเพิ่มเติม สิ่งที่นักเรียนคิดว่าเป็นอาหารของช้างนั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ เขาก็จะมีภาพมาให้เราแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ภาพ เราก็จะเขียนชื่อสิ่งนั้นไปนะคะ อันนี้เป็นรูปกล้วย เราก็จะเขียนคำว่ากล้วย ลงไป ถ้าจำไม่ได้ก็ไปเปิดดูหน้า วันนี้เราอ่านหนังสือหน้าอะไรไปคะเด็กๆ หน้า หกสิบ ใช่ไหมคะ เอาไปเปิดหน้านั้นดูคำก็ได้นะคะ ถ้าใครจำไม่ได้ว่าสะกดยังไง เขียนอย่างไรนะคะ คำว่ากล้วยนะคะ อ่า ก็เขียนลงไปตรงนี้ อ่า อันนี้เป็นรูปอะไรคะ เด็กๆก็เขียนลงไปนะคะ นี่อะไรคะ สับปะรด ก็เขียนคำว่าสับปะรด อันนี้ใบ ใบอะไรคะ ใบไม้ ก็เขียนคำว่าใบไม้ลงไป ส่วนในนี่นะคะ ช่องว่างตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขายังไม่มีรูปภาพมาให้ เขาจะให้นักเรียนมาวาดรูปเอานะคะ ในสิ่งที่นักเรียนคิดว่าเป็นอาหารของช้างนะคะ เราก็จะวาดเองนะคะ ในนี้นะคะ แล้วก็เขียนชื่อมาด้วยสิ่งที่นักเรียนวาดมาคืออะไรนะคะ คุณครูก็จะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ ที่คุณครูคิดว่าช้าง เป็นอาหารของช้างได้นะคะ ก็จะมี อ่า เป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้ง ช้างนี่เขาก็สามารถกินผักได้หลายชนิดเหมือนกัน ครูก็คิดว่าผักบุ้งเนี่ยแหละเป็นอาหารของช้างได้ แล้วครูก็จะวาดรูปผักบุ้งลงไปในช่องว่างตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วย เห็นไหมคะ อ่า นักเรียนก็ไปดูนะคะว่านักเรียนคิดว่าช้างกินอะไรเป็นอาหารบ้างนะคะ แล้วก็ทำมานะคะที่เหลือให้ครบ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะอ่านหนังสือเรียนภาษาพาทีบทที่หกหน้าหกสิบนะคะไปอ่านทบทวน ทำแบบฝึกทักษะภาษาหน้าแปดสิบแปดและก็แปดสิบเก้านะคะ ตั้งใจทำนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ